ตอนนี้นะคะอองกำลังจะเตรียมของไปปิกนิกริมทะเลกันค่ะ พ็อปของเราพร้อมนะคะ พร้อมที่จะออกเดินทางไปปิกนิกริมทะเลกันแล้วค่ะ ข้างในรถนะคะ จัดหนักจัดเต็มมากรถคันนี้คืออองเลือกทุกอย่างที่อองชอบนะคะ เบาะขาว แล้วก็ที่ดูตรงไมค์ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นกลมๆ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วส่วนอันนี้นะคะ ปุ่มกดก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของ Mini Cooper สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็นั่งอยู่บนรถใหม่ของอองนะคะ น้องมินโมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอองก็จะพาน้องมินโมไปถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปเที่ยวนะคะ น้องมินโมนะคะ ของอองก็คือแบบยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนมากมายเลยนะคะ พอเพิ่งได้น้องมา วันนี้อองก็จะพาน้องไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวทะเลเราจะไปปิกนิกริมทะเลกันค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีอองก็อยากหาคอนเทนต์อะไรแบบดีๆทำนะคะ ไปถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปปิกนิกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวสวยนิดนึงนะคะ ถามว่าหนาวไหมก็หนาวนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงหน้า summer ที่แบบแท้ true <laughs> แท้ true นะคะ ยังไม่ summer จริงๆนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ ก็ก็นะคะ เดี๋ยวตามอองไปเลยค่ะ อองจะพาทุกคนไปเที่ยวปิกนิกนะคะ ที่ Måløy นะคะ ไปกันเลยค่ะแวะทานอาหารนะจ๊ะ อันนี้ร้านน้องที่รู้จัก น่าทานมากผัดไทย ถึงแล้วนะคะ Måløy นี่วันนี้ที่เรามาเป็นวันหยุดนะ ร้านค้าทุกอย่างปิดหมดเลยจ้า <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นวันที่โชคดีหรือว่าโชคร้ายไม่รู้ นี่นะคะ ค่ะร้านซูชิที่เราจะกินวันนี้ แต่ว่าไม่สามารถนั่งทานข้างในได้ มีแค่ take away ร้านนี้อร่อยมากๆ นี่นะคะซูชิที่เราสั่งวันนี้ พร้อมแล้วที่จะไปปิกนิกริมทะเลค่ะ ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะที่ที่เราจะมาปิกนิกวันนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทะเลนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ Yeah. Okay. เอ้ยโทษค่ะ ตอนนี้นะคะอองก็จัดที่ที่จะปิกนิกเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็มีขนมนะคะ แล้วก็มีซูชิที่เราซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นะคะ ซูชิร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ มีส้ม มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีองุ่นนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวเสร็จแล้ว หลังจากที่เราปิกนิกอองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูหิน หินตรงนี้นะคะ เป็นจุด signature ของ Måløy เลย ที่ทุกคนมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นนะคะ ลง Instagram ถ้าใครอยากเห็นรูปก็อย่าลืมไปติดตามอองได้ใน Instagram นะคะ ong underscore nine one one <laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ หินก้อนนี้เลยที่เราจะไปถ่าย เดินตามคุณสามีไปเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนหินก้อนนั้นเจอแล้ว นี่เลยค่ะเป็นหินที่อองพูดถึงนะคะ